เธอคนนี้ยอมรับโสดมาตลอดชีวิตไม่เคยสมหวังจึงยังพรหมจรรย์อยู่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรายการดังแถวหน้าของเมืองไทยสำหรับเจนนี่ปาหนัน ซึ่งเราเจนผลงานของเธอมากมาย จนยกให้เธอนั้นเป็นพิธีกรที่เก่งมาก สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้แฟนคลับเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งงานก็ปังงานก็แน่นสำหรับเรื่องราวความรักในตอนนี้เธอได้เปิดใจผ่าน โดนเทเซมาที่แพท EP 81 ว่าไม่มีแฟน ไม่มีคนคุย เคยมีบ้างที่ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ ไม่สมหวัง เราไม่กล้านับว่าเป็นคนคุย เพราะเขาคงไม่นับเราเป็นคนคุยเหมือนกัน ซึ่งในตอนนี้อายุ 37 จะ 38 แล้ว เมื่อก่อนก็มีบ้างชอบน้องคนนั้นเด็กคนนี้ไม่เคยโดนเท เพราะชีวิตรักของเราที่ผ่านมามีสองแบบ แอบรักกับรักเขาครั้งเดียวค่ะ ไม่เคยมีความมั่นใจในเรื่องความรักเรื่องหน้าตาของตัวเอง แม้ทุกเรื่องจะมันมากจนกลายเป็นคนบอกว่า พูดความจริงหรือเปล่า คือเรื่องความรักไม่กล้าเลย รักใครชอบใครไม่กล้าบอกให้เขารู้กลัวเสียเขาไปนั่นเองค่ะ ไม่เคยมีเซ็กเลยนะ เพราะว่ายึดมั่นว่าจะมีเซ็กกับคนที่เรารักเท่านั้น